รัฐมนตรีน้ำนะคะเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปคือกันค่ะโดยทางนางสาวจิรพรสินธุไพรนะคะเพิ่นลงพื้นที่ไปเบิ่งเรื่องของโครงการ SML นะคะก่อนที่จะมี การประชุมครม.สัญจรนั่นเองค่ะเพิ่นลงพื้นที่ไปนะคะคุณผู้ชมคะโดย ทางนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่นครพนมไปประชุมหารือกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองในพื้นที่จังหวัดนครพนมและก็พื้นที่ใกล้เคียงมีการติดตามเรื่องของการดำเนินงานและก็เตรียมความพร้อมโครงการ SML อยู่ที่โรงแรม Ice Hotel อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรนั่นเองนะคะโดยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็มีนายวิชิตเครือสุขรองผู้อำนวยการกองทุนหมู่บ้านมีนายวรวิทย์พิมพนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและก็เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านในเขตพื้นที่เขต4และก็เขต8ร่วม5จังหวัดเข้าร่วมประชุมในเทื่อนี้ค่ะ
ครับซึ่งทางนางสาวจิราพรสินธุไพรนะครับเพื่อนได้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยทางให้งบประมาณนะครับและก็อำนาจกับพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านสิกลายเป็นสภาผู้แทนราษฎรย่อมๆในการใส่อำนาจตามหลักประชาธิปไตยและก็ขอฝากให้กทบ.ครับซอยการเบิงแง่งนะครับดูแลเงินสำหรับโครงการ SML เงินจากภาษีประคองพี่น้องประชาชนสู่มือพี่น้องประชาชนให้การใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนี้นะครับทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติก็ได้ชี้แจงถึงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ SML ซึ่งก็มีกำหนดนะครับเริ่มดำเนินการในไตรมาสแรกของปี 2568 โดยได้เน้นย้ำครับถึงหลักเกณฑ์สำคัญของการเข้าร่วมโครงการว่าสิเป็นการจดทะเบียนนิติบุคคลการส่งงบการเงิน2ปีล่าสุดและก็มีการนะครับมีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เป็นปัจจุบันพร้อมทางเน้นย้ำโครงการจะต้องเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านผ่านกระบวนการประชาคมเพื่อที่ได้นะครับส่งข้อความอัตโนมัติประชาสัมพันธ์ผ่านแอปทางรัฐคนอยู่ในพื้นที่ก็จะได้ทราบเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนนี่มีส่วนร่วมและก็เกิดความโปร่งใสในการขับเคลื่อนโครงการนั่นเองครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็จะมีการประสานงานให้ทางกรมประชาสัมพันธ์และก็สื่อมวลชนนะคะ มาเฮ็ดเรื่องของสกู๊ปเฮ็ดภาพให้เห็นการตื่นโตของการขับเคลื่อนโครงการ SML และก็ในอนาคตก็จะเชิญประธานเครือข่ายตัวแทนกองทุนในแต่ละตำบลที่ประสบความสำเร็จในแต่ละโครงการไปออกรายการนำนะคะก็จะซอยขับเคลื่อนงานมองนี้ได้คือกันค่ะ